ไปต่อกับ อี พี ที่สองนะครับ หลังจากเราหนีความวุ่นวายออกไปนอกเมืองที่ซันมูนเลคไปหาความสงบ วันนี้นะครับ เราจะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองประเทศไต้หวันหรือไทเปนั่นเอง ไปหาความวุ่นวายนะครับ ไปหาของกินไปหาช้อปปิ้ง และเราก็จะเดินทางออกไปนอกเมืองด้วยนะครับ เราจะไปจีหลงนะครับ ท่าเรือที่เป็นแลนด์มาร์คของใครๆหลายคนนะครับ กับตึกสีสันสวยงาม และเราก็จะพาไปต่อกับหมู่บ้านโบราณที่ชื่อว่า Jiufen เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันนะครับว่า route การเดินทางของเราจะเป็นยังไงบ้าง และแล้ววันนี้อ้าวเรากำลังออกเดินทางไปที่รถบัสนะครับ เราเช็คเอาท์ออกแล้ว วันนี้มีฝนมันก็เลยมีหมอกดูทุกคนบรรยากาศ
ดีมาก
ไม่น่าจะเห็นหมอกแล้ว เพราะวันนี้เราดูพยากรณ์อากาศมาแล้วว่าฝนฝนมันจะตกนะจ๊ะ แล้วก็อากาศ
ฝนลงปล่อย
ใช่แล้วอากาศมันก็จะแบบจะเย็นประมาณไม่เกินแบบยี่สิบสององศาที่ไทเปก็แบบฝนตกอากาศไม่เกินยี่สิบสององศา โชคดีมากนะ
ๆเมื่อกี้ดูสิบเจ็ด
ซึ่งซึ่งว่าโชคดีมากครับ เพราะปกติช่วงก่อนหน้าเนี่ยคืออากาศมันร้อน แล้วช่วงเรามาอากาศมันเย็นพอดีอ่ะเดินขึ้นไปเถอะและแล้วเราก็พาฝูงชนมาถึงซีเหมินแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะไปอ่า drop กระเป๋าที่โรงแรมนะค่
ใช
รับ เพราะโรงแรมให้ที่ส่วนใหญ่เช็คอินอ่ะประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับ
บ่ายสาม
แล้วก็เช็คเอาท์ออกเร็วมาก <laughs> สิบเอ็ดโมงก็ให้เราเช็คเอาท์ออกแล้วอ่ะตอนนี้เราจะเป็นวัยรุ่นไทเปของแท้แล้วครับผม
อันดับแรกยกกระเป๋าขึ้นบันไดค่ะ
ถูกต้อง นี่ โอ้โหนี่วัยรุ่นซีเหมิน
ออกมาก็คือเจอเลย
<laughs> ที่พักเราอยู่ไม่ไกลอย่างนี้ คือพูดง่ายๆคืออ่ะ
เริ่มเลย มีร้านเลย
อ่ะช้อปปิ้งก่อนเลยปะล่ะ
ช้อปปิ้งเลย เย้ ในที่สุดเราก็มาถึงที่พักของเรานะคะ ชื่อที่พักของเรา
เพราะว่าคนไทยมาพักบ่อย
นี่
แล้วคนไทยมาพักบ่อยกรุณาพัก
<laughs> มีภาษาไทยด้วย
ทาโฮมา
อ่า
ฟอนทาโฮมา เราไปชั้นสองไปเช็คอินกันนะจ๊ะ
ไปเลย เขามา drop กระเป๋ากันเต็มเลย เราจะ drop กระเป๋า drop กระเป๋าเสร็จเราก็จะออกไปหาอะไรกิน มื้อเที่ยง ซึ่งตอนนี้บ่ายสอง แต่เรายังไม่กินมื้อเที่ยงกันนะคะ มีคนแนะนำร้านพี่ดิมมา เดี๋ยวเราจะไปกินร้านนั้นนะคะ
เดี๋ยวนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ใช่ลูกค้า พี่ดิมแนะนำมาว่าอร่อย เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกัน เสร็จแล้วเราก็จะไปกินชานมไข่มุกเจ้าแรกนะคะ
ไปวัดก่อน
ออกไปวัดก่อน
ใจเย็นสิอ๋อเออเออเออนั่นแหละ
อ่าเนี่ยพี่ดิมไม่ตามแผนอ่ะ
ก็ถูกแล้วถูกแล้ว
คุณไม่อ่านแผนอ่ะ
จำ
ถึงแล้วนะครับ
มาถึงร้านแล้วครับผมชื่อร้านว่าแป๊บนึงนะ Chang Beef Noodle Chang Halal Beef Noodle Noodle นะครับ
เอาเอาเอา
ก็เป็นร้านที่นักเรียนผมแนะนำมาครับเป็นนักเรียนมุสลิมนะครับอันนี้ก็เป็นร้านฮาลาลนะใครที่แบบว่าดูเราอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นมุสลิมนะครับหาร้านเนี่ยอันนี้คือแบบแน่นอนมากินได้นะครับเดี๋ยวผมชิมก่อนนี่แล้วเขาแนะนำแนะนำมาเป็นตัว beef roll
อะไรก็ไม่รู้
เป็น beef roll อะอารมณ์เหมือนแบบเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเออเขาแนะนำเขามีมีคอมเมนต์ราคาไม่แพงนะแค่สี่สิบตกชิ้นมาแค่ยี่สิบกว่าบาทเองยี่สิบกว่าเหรียญ
มีบะหมี่
เดี๋ยว อืมอันนี้ก็ไม่แพงนะเป็นเป็นเนื้อเหมือนคล้ายๆเนื้อเหมือนเหมือนคล้ายๆเนื้อที่เรากินเมื่อวานนะครับเหมือนคล้ายๆกันแต่แต่เส้นอ่ะมันจะต่างกันแต่ตัวเนี้ยมันจะเผ็ดหน่อยจริงๆแบบไม่เผ็ดก็มีสามารถบอกเขาได้แต่เส้นอ่ะมันต่างกันเลยนะจากเมื่อวานเส้นเมื่อวานมันจะออกเป็นแนวบะหมี่บะหมี่หน่อยแต่อันนี้มันเหมือนเป็นแป้งแป้งแบบยังไงอ่ะเป็นเส้นแบบคนละแบบอ่ะเออใช่เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวทีหลังว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
เออ <laughs>
เรามาถึงสถานีวัดหลงซานแล้วนะจ๊ะออกทางออกหมายเลขหนึ่งครับหนึ่ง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 ก็จะถึงวัดเลยนะครับวัดหลงซานนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องขอคู่
ใช่เหรอ
ใช่เห็นเขาว่านะเหมือนคล้ายๆวัดด้ายแดงอ่ะ
อ๋อ
เออว่าจะมาขอคู่ใหม่ครับ <laughs> ไม่ถึงรองเท้าคู่ใหม่
ตลกเหรอ <laughs> ตลกละ
<laughs>
<laughs> ไหนบอกขึ้นมาแล้วถึงเลย ไหนคะ
เขาบอกว่าเดินถึงเลยถึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึง นั่นไงเขาบอกว่าไปทางไหนอ่ะ
ดูค่ะแต่ที่นี่ดีนะ มีป้ายบอกหมดทุกอย่างก็คือไม่ต้องกลัวหลง
อ้าวทำไมเขาบอกให้ลงบันไดอีกวะ อ๋อไม่ใช่นู่นไปทางนู้นร้อยแปดสิบเมตรนี่ไงถึง วัดหลงซานนะครับถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็ได้รับความนิยมมากครับในหมู่นักท่องเที่ยวรวมถึงคนไต้หวันด้วยนะครับเรียกว่าใครมาไต้หวันเนี่ยคือวัดหลงซานเนี่ยเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คได้เลยนะครับตอนแรกผมบอกว่าวัดหลงซานเนี่ยจะเด่นในเรื่องของความรักใช่ไหมครับแต่จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการเรียนเราสามารถมาขอที่นี่ได้เลยนะครับเวลาเราเดินผ่านประตูข้างหน้ามานะครับเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้เราสแกนเพื่อดูว่า จุดที่จะต้องไหว้เนี่ยเราจะต้องไปไหว้ตรงไหนบ้างซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าถึงหก จุดนะครับผมอาจจะไม่ได้ไหว้เป๊ะเท่าไหร่อาศัยว่าไหว้แล้วก็บอกขอพรนะครับอันนี้ที่ผมถืออยู่ในมือเขาเรียกว่าเซ้งป่วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะจะเป็นการโยนเพื่อ
ความความ
ขอความรักนะครับถ้าเป็นหงายๆก็คือจะได้ตาม
ความความเหมือนกันเลยพี่ดิม
พรที่เราต้องการนะครับแต่ผมเป็นคว่ำๆนะครับก็หมดสิทธิ์นะครับไม่ได้ความรักละอยู่กับคนนี้ต่อไปนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ต้องการเรื่องของเครื่องรางนะครับที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับผมโดยเขามีเยอะมากครับแล้วก็จะมีตัวเลขกำกับเราก็สามารถเขียนตัวเลขที่เราต้องการแล้วก็ยื่นพร้อมกับตัวบัตร credit card นะครับเขาก็จะนำมาให้เรานะครับ
เย่เดินมาถึงแล้วนะ
อาจารย์ เป็นหม่าล่านะจ๊ะ
อืม
ร้านนี้คนไทยกินเยอะอยู่อ่ะ
เห็นบอกมีน้ำจิ้มพันท้าย
<laughs>
เราจองไว้ตอนห้าโมงครึ่งเรามาถึงห้าโมงสิบห้า
ใช่เรามาเผื่อเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะปล่อยคิวเรา
แล้วมีที่บุ๊กปะ
นี่
เปิดเห็นพี่พี่ดิมเปิดที่บุ๊กให้พร้อม แต่ว่าไม่รู้จะได้กินหม่าล่าหรือเปล่านะ บอกเขาไหมอะว่า ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นว่าจะได้กินหรือเปล่า
Eight nine eight nine nine eight.
อ่า
Different is the meat.
ในนั้นเราไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ปะ
Different is the meat.
อ๋ อ
Seven nine eight can eat white part, eight nine eight can eat blue and white, nine nine eight can eat
โอ้เราเราเอาไหนไว้นะพี่ดิม
เอาอันนั่นน่ะแพงสุดอะ
นี่เหรอ ใช่ปะ
เนี่ยไอเนี่ยแพงสุดอะ
นี่ไง เขาบอกว่าอันแต่ละอันมันต่างกันยังไง
เออ เออแพงสุดอะ
นี่เนาะ
เออ
nine nine eight เนาะ
เออในไหนเอกอะ
นี่นะคะเมนู มีเมนูภาษาไทยด้วย แล้วก็คนรับออเดอร์ก็พูดภาษาอังกฤษ ก็คือคุยกันรู้เรื่อง คุยกันได้ มันจะมีราคาทั้งหมด มีสามราคา This one nine nine eight
โอเค
อธิบายให้ฟังใหม่นะคะ <laughs> เขามีราคา มีทั้งหมดสามราคา แล้วก็ในสามราคาก็มีแบ่งเวลาด้วย มีสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่โมง แล้วก็สี่โมงจนถึง
นี่เขาถามนี่เลย
ตีสามครึ่งนะคะ
ถามว่าเคยมาไหมเป็นประเทศอะไรนะทำ research
อ่า ใช่ แต่ว่าเราเลือกอันที่ใหญ่ที่สุดเลย อันที่ก็เป็น เก้าเก้าแปด แล้วก็บวก service charge อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารวมไอติม รวมน้ำ รวมทุกอย่างเลย ไปดูกันว่าเราจะ พี่ดิมบอกว่าพี่ดิมจะกินบุฟเฟ่เบียร์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะกินได้มากแค่ไหน สิ่งที่เรารอคอยนะคะ
บุฟเฟ่เบียร์
อะไรอ่ะ <laughs>
เอาบุฟเฟ่เบียร์นี่เอาอยู่
นี่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้กินหม่าล่าแล้ว นี่ได้มาแล้ว หลอดอยู่ไหน เอาหลอดก่อน มีชานมมาเสิร์ฟค่ะ
ครับ ได้เร็วอยู่นะ
เร็วมาก
เออสั่งปุ๊บได้เลย
เป็นไง <laughs>
เอาหนึ่งขอรอบนึงก่อน
อาการมันเป็นยังไง
มัน เหมือนอะไรวะ feel เหมือนแบบ เคยเคยกินไอ้เฉาก๊วยแล้วก็ เฉาก๊วยแล้วก็ราดอะไรวะเขาเรียกว่าเฉาก๊วยเลยนะชากังลาวใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเขาก็มีแบบน้ำไอ้น้ำอ้อยอะไรอ่ะเออน้ำตาลอ้อยเออข้างบนแต่
น้ำตาลเหรอ
feel feel มันอย่างนั้นอ่ะแต่แค่มันเป็นชานมไข่มุกเออเนี่ยครับมันมีแบบ brown sugar เนี่ย มันมี brown sugar
แก้วที่เท่าไหร่แล้วนี่
แก้วที่สามเอง ยังไม่
<laughs>
complete เลย
หมดสองวันละ
เพราะจริงๆมันต้องวันหนึ่งได้ห้าแก้วนี่วันหนึ่งได้แค่สองล้านเอง ไม่น่าจะไม่ complete mission นี้
ฮัลโหล สวัสดี day สาม วันนี้ day สามแล้ว เริ่มต้นวันด้วย แปดโมงครึ่ง อุ้ย ถือว่าตามเวลานะคะ <laughs> เพราะว่าเรามีแผนกันว่าเช้านี้ เมื่อคืนเราเดิน เราอิ่มแล้ว เราเดินแล้วเราเจอบะหมี่อาจง เราก็เลยคิดกันไว้ว่าเช้านี้เราจะมากินบะหมี่อาจง ซึ่งลืมแล้วว่าคือตรงไหนที่เมื่อคืนเจอ <laughs> มาดูกันนะคะ เมื่อคืนเห็นคนแบบต่อคิวแบบเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะยังไง ลองดูนะคะ อันนี้คือบรรยากาศซีเหมือนติงตอนเช้า ซึ่งต่างจากเมื่อคืนมาก เมื่อคืนแบบของขายเต็ม
เมื่อคืนนี้
ว้ายหนาว ตอนนี้วันนี้อากาศ สิบเจ็ด องศา แต่ว่ามีลม
อะไรไม่เห็นหนาวเลย
โอ้โห ไม่หนาวอะ ดู หนาวมาก ถ้ามันไม่มีลมอ่ะ มันก็ยังโอเค แต่พอมีลมมันก็จะหนาว
ไม่หนาวใครบอกหนาว
อืม หนาวค่ะ
One อย่างวะ in here. เนี่ยแต่ใจโย
ลักษณะคล้ายๆ อ่า ได้มาแล้ว
อุ่นดีนะกินเช้าเช้า
อืม เออ เพราะอากาศมันหนาวๆเย็นๆครึ่ง
เออ ร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงแปดโมงครึ่งอ่ะแต่นี่ก็เห็นไหม
แต่ว่า เหมือนน่าเออ
ควรจะเปิดก่อนนะ
เพราะเรามาสามห้า แต่คนแบบยืนกันเต็มแล้วอะ
อืม มาช่วงอากาศเย็นๆแล้วกินแปดโมงเนี่ยแบบโอเคเลยอ่ะ
ใช่
แบบอุ่นๆถ้ากินกลางคืนแบบโอ้โหกระหน่ำมาทั้งชานมไข่มุกทั้งอะไรแบบน่าจะไม่ไหวอ่ะชิมก่อนเลยครับว่ารสชาติเป็นยังไงอืม
<laughs> เป็นไง
มันมันก็ถ้าง่ายๆก็เหมือนกระเพาะปลาบ้านเราแต่มัน
อืม
แต่รสชาติมันก็จะว่าเหมือนก็ไม่เหมือนมันมีความสมุนไพรหน่อยๆแต่ไม่รู้ว่าสมุนไพรอะไรของเขาอะแต่นี่ผมใส่หอมน้อยไปผมถ้าผมใส่หอมเยอะมากกว่านี้น่าคิดว่าน่าจะอร่อยมากกว่านี้แบบไม่ต้องปรุงเลยผมผมผมว่าโอเคนะถ้าอะไรที่แบบไม่ต้องปรุงแล้วแบบกินแล้วแบบรู้สึกโอเคก็เอาเอาเรื่องเอาเรื่องได้เรื่องอยู่อ่ะไปขอกินก่อนนะครับ
อืม มา อยู่ไหนเนี่ยพี่ดีม พี่ดีมอยู่ที่ไหน
ซีเหมือนปิงนี่แหละ
<laughs>
แต่เขาขายแล้วเหรอเสี่ยวหลงเปาอ่ะ
ขายแล้ว นั่นไง
มันมี
ไม่ใช่ไข่มุก มีไข่มุกข้างในด้วย เอาพอกไหม
อะไร
พอกนะ
นะครับ มันจะลวกปากเอา นี่มันจะมีน้ำซุปข้างใน ให้ดู นี่มีน้ำซุป นี่มีน้ำซุป <laughs> ยังไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ อืม
อะไรอะไร
นี่ดู อะไร
เกิดอะไรขึ้นคะ
เขาบอกรถไฟหยุด หยุดแป๊บหนึ่งอ่ะ เออโปรดนั่งอยู่กับที่เขาบอกงี้ ก็งงว่าหยุดทำไมวะ น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
เนี่ย stop temporary เออ
งง
จบแล้ว และแล้วเราก็มาถึงสถานี
จี้ลง
จีหลง ดึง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 นี่
นี่
จีหลง <laughs> แล้วอย่างนี้เราจะไปไงต่อทีนี้
<laughs>
<laughs> ไปไงต่อ
หาทางออกก่อนอันดับแรก
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี เราต้องหาทางออกแล้วเราก็ต้องนั่งรถบัสไป
บัสไปต่อ
ไม่แน่ใจว่าสถาอาจจะเป็นสาย เจ็ดหนึ่งเก้า หรือเปล่า
นี
นี่่ที่ทำรีเสิร์ชมา นี่
<laughs> ยังไม่รู้ราคาเลยว่ากี่บาท
เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะจ๊ะ
พลอยเดาอะสี่สิบเอ็ด
คิดว่ากี่บาทนะ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
ไป
เพราะพลอยไปเรียนรู้มาสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดบาท สามสิบเจ็ดบาท
สามสิบเจ็ดใช่ไหม
ราคาแค่สามสิบเจ็ดนั่งมา
เออไกลมาก
นั่งไกลมาก โอ้โห ถูกกว่าเรานั่งแบบ บี ที เอส จาก เอาง่ายๆผมนั่งบ้านผมอยู่รามคำแหงใช่ไหม ผมนั่งรถไฟเพื่อจะไปแบบสวนสิริกิติ์อ่ะ ผมหมดเป็นร้อยอ่ะ ผมผมนั่งสายสีเหลืองแบบสี่สิบห้าสิบบาท แล้วผมนั่งแบบใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ไปอีกอ่ะ ผมเกือบร้อยอ่ะ ไปกลับเป็นร้อยอ่ะ โอ้ สมกับเป็นท่าเรือ วันนี้เราโชค
มีเรือแล้ว
วันนี้เราโชคดีมาก ปกติจีหลงฝนจะตก
เออวันนี้แดด
วันนี้ฝนไม่ตกมีแดดแล้วอากาศเย็น
ถึงแล้ว
<laughs>
ตึกสีที่ตึกสีอย่างเดียวจริงๆ
นี่
นั่งรถมาประมาณสิบสถานีก็ถึงเลย
สีจริงๆ ก็ก็ไม่นะก็ไม่ไม่ไม่เร็วนะก็ช้าอยู่
เออ ตอนแรกนึกว่าแบบใกล้
รถรถติดอยู่ ใช่รถติดอยู่
ก็ไม่ใกล้นะ
อืม
ก็เนี่ยมีแค่ตึกสีๆอ่ะ
ทำเวลามากแล้วเราจะไปปั่นจักรยานต่อ
เพราะเราต้องไปต่อ
อืม
<laughs> กลัวไม่ทัน
อืมอ่ะไปถ่ายรูปกันดีกว่า <laughs> นี่เขาก็จะมีมุมถ่ายรูปนะทุกคนถ่ายแบบกับเรือ
อ๋อเราต้องลงไปถ่ายข้างล่างเหรอ
เออถ่ายกับเรือถ่ายกับอะไรอย่างงี้
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ คือทำเวลามากคนละประมาณ สามสี่ รูป รีบถ่ายรีบไปต่อ ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาทางขึ้นรถ รถบัสต่อ คือรถบัสที่เนี่ยมันไม่เหมือนบ้านเราว่าแบบสายไหนผ่านตรงไหน บางทีแบบสายนั้นผ่านแต่ว่าเขาไม่ได้จอดป้ายนี้อย่างเงี้ย เราก็เลยจะต้องเดินไปหาว่าสายที่เราจะไปอ่ะเขาจอดป้ายไหนนะคะ
เฮ้ยนี่เขามี car share ดู car share บ้านเขา
พี่ดีม
จ้าแล้วเราก็มาถึงโดยที่เรารีบๆแต่ก็ถึงเร็ว
<laughs>
<laughs> ดูดิดูวิววิวดีเลยนะ feel เหมือนแบบเออได้มาต่างประเทศหน่อย
เนี่ยค่ะวิวค่ะ
และแล้วเราก็มาทันเวลาจ้าเราจองผ่านเว็บไซต์ทางการของเขามาเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะส่ง คิว อาร์ code มาแล้วก็แค่มายื่นให้เขาแล้วเขาก็จะปั๊มสแตมป์ให้รอบรอบมันจะมีทุกหนึ่งชั่วโมงแต่จะไม่มีตอนเที่ยงตอนเที่ยงเหมือนเขาเป็นพักเบรก
พักเที่ยง
ใช่ครับพยายามแนะนำว่าจองออนไลน์มาก่อนดีกว่าเพราะมาหน้างานเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้ได้ได้บัตรหรือเปล่าเพราะก็มีคนมามาจองหน้างานอยู่เยอะพอสมควรเยอะพอสมควรเพราะเขาให้คนที่แบบออนไลน์ก่อนแล้วก็ให้อ่าคนที่มาแบบ walk in มาเป็น waiting list นะครับผม่
นี
นี่มาทันแต่เราไปนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะย้อนกลับไปตาม plan แล้วหรือเปล่าหรือว่าเราจะตรงไปจิวเฟินเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวรอเวลา
อย่า เอาเอาถอยถอย ถอย
อันนี้
นี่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 
เอ้ย
be careful ฮัลโหลไม่แดงเขาเอาระวังทิ่มตูด
มาฟังอีก
มาแล้วมาแล้ว
เขาบอกให้ตีเบลนี่ครับ เขาอธิบายเป็น เขาอธิบายเป็นภาษาจีนนะครับ เรามีหน้าที่คือนี่อ่าน caution นะครับ safety guide นะครับ เขาก็บอกว่าคุณต้องอ่าคาด belt ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อ่าเรียกว่าอะไร รักษาระยะห่างนะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็เหมือนว่าไม่ยืนไม่กระโดดระหว่างที่เรากำลังปั่นนะครับ แล้วก็ให้ระวังเสื้อโค้ทของเราเนี่ยไปไปเข้าในตัวซี่ล้อล้อล้อปั่นนะครับ อย่ากินอย่าดื่ม อย่าดุอย่าสูบบุหรี่ อย่าโยนของทิ้งลงข้างทางนะจ๊ะ นี่ ดูซิคนไม่ออกกำลังกาย
ก็นั่งเฉยๆไง
<laughs> นั่งเฉยๆไงเขามีสองอันให้ปั่นนะ
A few moments later.
ทุกคนเราหลง <laughs> ในแบบที่
หลง
search มามันบอกว่ามันมันจะต้องไปลงอะไรนะไลเฟิง station มันอ้อมเว้ย เราก็แบบเฮ้ยหรือมันต้องอ้อมกลับไปนู่นวะ แม่งไม่ใช่ว่ะ
สักพักคนละทางเลยค่ะ
คนละทางเลย มาจบที่ฟูหลงเลยจ้า
หลงจ้า
หลงจริงจ้า ฟูลองฟูหลงอะจ้า
ตอนนี้เรากำลังหาวิธีไปอยู่นะคะแต่ว่า
เราเลยไปรถไฟ
search ดูแล้วเออต้องไปรถไฟ แล้วก็ยังหาทางไปที่รถไฟอยู่
นี่ไง station ฟูลอง station
อ่า ไม่หลงแล้วนี่ ไม่หลงแล้ว
ดูจิ๋วเฟิน
ไป
<laughs> ไป
ลงจากรถไฟ ต่อ รถบัสต่อ
<laughs>
ถึงแล้ว จิ๋วเฟิน
จิ๋วเฟินซึ่งไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ตรงไหนที่เรียกว่าจิ๋วเฟินก่อน
เออ นั่นดิ feel เหมือนเรามาดอยแม่สลองอ่ะ
เออ เออเหมือนอยู่
มา
น่าจะใช่แหละ
กินอะไร อยากกินอะไร
น่าจะใช่แหละก๋วยเตี๋ยวเนื้ออีกแล้ว
น้ำ เบื่อแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินทุกวันเลย นี่ปะล่ะ
อันนี้กินข้าว
อะไร
ข้าว
กินข้าวได้ เอ้ยนี่ยังอยู่นี่เลย
อุ้ย ร้านนี้ก็มี
นี่ อันดับหนึ่งของจริง
โนหนึ่ง
โนหนึ่ง มันมีอะไรอ่ะ pork rice หมูอะหมูทอดเหรอ
เออ
หุ้ยขาหมูไหม
ไหนอ่ะ
นี่ไง
มีเหรอ
ขาหมูไหม
เออกินไหม
ลองขาหมูไหมเออขาหมูไหม
เอาเอา
ว่าบ้าง นี่ได้มาแล้ว ไหนได้อะไรมาบ้าง
ได้ สั่ง อันนี้น่าจะข้าวขาหมู
มั้ง
มั้ง แล้วก็มีไก่ไก่อะไรไม่รู้
เหมือนเหมือนข้าวมันไก่
เออแล้วก็สั่งข้าวเปล่ามาอีกจานหนึ่ง
เขาพูดเขาพูดไทยได้ด้วยเพราะเหมือนคนไทยมากินบ่อย
<laughs> คนไทยเยอะมาก
<laughs> เดี๋ยวเรามา
มาลองชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ลุยเลยทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบห้าบาท
ไม่แพง
อันนี้ก็ร้อยกว่าบาท
ใช่ร้อยสิบบาทไปลุย
ในมือยังไม่หมดเลย <laughs> ต่ออันสอง ไอติมถั่วตัดนะคะ แม่ค้าพูดภาษาไทยด้วย ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ไทยยังไงล่ะ
<laughs> นี่
นี่
เจนนี่ปานัน
<laughs>
ถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs>
เออ กินอิ่มแล้วก็ได้เวลาสมควรกลับแล้วครับ อยู่รอเขาเปิดโคมสีแดงไม่ไหว เพราะอันนั้นก็ต้องรอดึกหน่อย โดยเราจะกลับโดยรถบัสนะครับ วิธีกลับก็คือให้เดินย้อนกลับไปทางเซเว่นนะครับผม เดินขึ้นไปก็จะเจอป้ายรถบัสนะครับ สายที่นั่งกลับก็คือ เจ็ดแปดแปด นะครับ ก็จะเป็นสายตรงเลยก็คือนั่งจากจิ๋วเฟินไปที่ซีเหมินเลยนะครับ แบบนอนยาวๆเลย ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาหาของกินเดินเล่นอยู่ที่ซีเหมินติงนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับ เราไป อะไรนะ
จะไปตอนแรกจะไปกินติ่มซำ
อะไรนะ จะไปกินติ่มซำที่ไทเป Main Station แต่มันปิดครับ
ปิด
เป็นติ่มเป็นร้านติ่มติ่มซำที่เราเคยกินที่ฮ่องกง
<laughs> ชอบ
เออแต่เขาแบบว่าให้
<laughs>
take away ก็เลยไม่เอาเลยไม่กิน ก็เลยไปถ่ายรูปที่อะไรนะเขาเรียกอะไรอิซากายะ เป็นร้านอาหารแบบที่เป็นแบบเห็นตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออเนี่ยแล้วคราวนี้เรากลับมาเว้ย เรากลับมาแบบว่า
ตรงซีเหมือนติง
ซีเหมินร้านมันปิดใช่ไหมแต่คือร้านพวก local อ่ะพวกแบบ street food อ่ะมันเยอะขึ้นเว้ยแต่แบบเหมือนว่าเขามาจอดเขามาจอดขายข้างทางเหมือนว่าเขาขายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แพงนะแค่แบบเจ็ดสิบแปดสิบแต่แบบเฮ้ยรสชาติดีเลยอ่ะ
อันนี้พี่ดิมซื้ออะไรมากิน
ซื้อไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเต้าหู้เหม็นหรือเปล่านะ แต่เฮ้ยแบบเหมือนเหมือนมันจะเหม็น แต่มันอร่อยวะมันกรอบๆเออมันอร่อยอะแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเอาจริงไม่ต้องไปแย่งเขานะ มันมีหลายที่ขายมากเลย
<laughs> คนขายเยอะ
แล้วก็ ขายดึกด้วย ยิ่งดึกยิ่งยิ่งแบบไม่ต้องเออคนน้อย
คนน้อยไม่ต่อคิว
หาหานี่ไงที่เขากินกัน
เออ
ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมไปเดินหาของกินเล่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันต่อวันสุดท้าย อี พี สุดท้าย เดี๋ยวผมจะพาไปหาของกินที่ตลาดปลา แล้วก็พาไปเก็บตกชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกนะครับ ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวไปดูกัน อี พี หน้าครับ